ขึ้นแล้ว
วางเลย
สวัสดีครับพี่น้องพบกับนนท์ชานนท์ลำเพลิน
อีไดตั้งชาหรือก๋วยเตี๋ยวกูอีนั่น
Official ครับพี่น้องครับ พบกันด้วยครับพี่น้องครับบรรยากาศก่อนซ้อมรำครับพี่น้อง
อลิสา มันมีก๋วยเตี๋ยวฟรีด้วยเอามา
นะครับพาพี่น้องมาพบพอ
โอ้มันมีก๋วยเตี๋ยวพี่ใคร
โอ้บอบอมันบอก
นะครับอยู่ใน
สั่งว่าอยาก
ของฟรี
ห้องซ้อม
ก๋วยเตี๋ยว
มันบอกของ
ก็จะประมาณนี้ครับ
ฟรี
ฟรี
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับผม
สามเถอะเด้อบอกอย่าร้องดู
บรรยากาศก่อน
อีลา
พอจะแตกไม่อย่าง
มาของฟรี
ซ้อม
วายุ
แต่ว่า
นะครับหมอลำ
คือเวลาโทรศัพท์ไปสดเลย
นะครับพี่น้อง
บ่ออกจากหมอเขาจักเทื่อ
ออกไปหรือพี่น้องว่าจะว่าเบิ่งยังกระดอกกระเดียด
อีลาอนิสา
จ้าบ้านในเสด็จพี่ไหมคะ
วิกแม่อนิสาหาเสด็จพี่แม่มึงตี
เอาบิ๊กเจ้า
เออนั่น
ก็ยิ่งหัวเจ้าดิ
นั่นเรา
อันคนละอันกันว่า
แล้ว
อันนั้นวิกจักสุ
ตอนนี้ป๋าเราก็กำลังรับประทานอาหารนะฮะ
เอาไปเอาไว้นี่ล่ะเขาไม่ได้ถิ่มเลยล่ะ
ช่วงก่อนพร้อมนะครับผม
นั่นแถวนี้นี่ทีเนี้ยได้มือนี่บาท
ครับผม อันนี้ยังน้อเนี่ยครับผม
คอยเอาไปละสวัสดี
ว่าอยากทำลาย
สวัสดี
จ้าไอ้
น้องนุ่งได้ใจดีสู่เสีย
ครับ อนิ
เอา
ซื้อๆนี่
สา
หาวิกให้เพิ่น
อนิสาคนสวยตัวนี้ไหมได้
โอ้ยว่า
เอา
บอกเขา
ดีเนาะ
ไปแล้วว่าจากร้านใสฮะซ้ำคู่กูบนนี้น่ะนะ
เจ้าวางสั่น
คู่เจ้าตี ว่ายากไปเสื่อยไม่แพงปะนั่น
ว้าว
อันยังยองนะบ่
เมียนอันเก่าๆนั่นแหละแม่
เออเออได้มาใส่อยู่ดี
บรรยากาศก่อนซ้อมเราก็จะประมาณนี้นะครับป๊าด
นั่นแหละของขลังน่ะแล้วใส่หาเงินไปหลายล้านแล้ว
ของขังแม่เลี้ยงเลี้ยงปลายไม่วิกเนาะ
ฮะ
เลี้ยงไปไม่วิก
เรียกยังก่อน
เลี้ยงปลายอยู่ในวิกของขังไหม
เรียกหมดเย็บดี
ปลายัง
เลี้ยงคนเดียวเลี้ยงคนเดียว
ปลามึงกับว่าปลาดีๆมึงปลาปลาอยู่
ผู้ติดตามเท่าไหร่ล่ะพี่
ปลาปลา
ผู้ติดตามเท่าไหร่ล่ะ
7,000 กว่าครับ
ปลา
มันกลัว
หลายคนหูอีก
ใจของฮะ
โว้ยบอกไปเนาะ
หนูคนติดตาม300นึง
โอ้กูอยากเห็นหูหนูเด้
อันห้าลังมือแล้วกับห้าลังมือแล้วก็เป็นพระเข้ามาได้อพี่น้องแต่มื้อนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านเข้ามา
อันนั้น สา
สวัสดีจ้าพี่ออมแอม
สร้างดี
อีอันนี้สาอีหามึงอย่าลังจังสัน
มันเริ่มกว้างแล้ว
ส่งเยี่ยงมึงสิตูกแดกได้น่ะนะ
ใช่ป่ะ
เพื่อนคือไพ่ก็ถือจะคนน่ะลูก
อิหยังตูกแดก
แดกลูก
โอ้ยเป็นหยังก็ต้องให้กลับ
เยอะป่ะ
พี่เวอร์พี่เวอร์คือเรียกกับพี่อันนี้ยังสิพี่เวอร์
อัน ยายเบิร์ดอยู่จังหวัดไหนครับ
หันมาทางปอมแปมนะจ๊ะ
ยายเบิร์ด ยายเบิร์ดอีหลีบ่
เนี่ยครับ
เกิดอยู่
หันมาทางปอมแปมป
ยายเบิร์ดมาเกิดอยู่อุดรแต่ว่าเสีย
ก๋วยเตี๋ยวฟรีมากิน
ศาสตร์วงว่านนี่
อมแปม
ตอนแฟนตอนสมัย
กาฬสินธุ์
โอ้ย
หนาแล้ว
อ๋
เสียสัตว์อยู่กาฬสินธุ์
เปลี่ยน
นั่งแยกได้ไหมนี่
อผมว่าอยู่
เออ
เออ
หน้าบ่คือคนเลย
นั่งแยก
เป็นคนกาฬสินธุ์แต่ว่ามาเกิดอยู่มาคลอด
บ เอาเวอร์ชันพิมพ์หน้าให้
แม่มาคลอดอยู่อุดร
อยู่อุดร มันเป็นหยังคือมาออกอยู่อุดร
เจ้าผม
มันมาหนาบ่คือคนเลยว่าซั่น
แม่นเจ้าผมว่าอยู่หน้าบ่คือคนเลย
อ๋อ
เออเพราะว่ากูบ่ได้อยู่จังหวัดเลยไหม
เวอร์ชันพิมพ์หน้าคำให้ดู
น่ะ
แม่นหน้าบ่คือคนเลย
นางอย่างนางอย่างเอาว่อมเสียงก่อนว่อมเสียงก่อนว่อมเสียง
มาคือคนเลยคือหยังล่ะ
โอ้ย
มันลองว่ายังกับแม่นั่งแยกข้ามแหลก
อีนี่ก็จะเป็นเสียงกูคักซะเด้อ
ที่ตอนหนึ่งไหม
เสียงเด้อ
พระอภัยมานี่
อันนั้นมันพระอภัยมันเนี่ย
เวอร์ชันไหนเนาะครับ
มันต้องขึ้นสูงกับว่าสูงต่ำกับว่าต่ำเนี่ยเป็นไปแบบฉลับนี้เลย
เออ
พระอภัย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววอร์ม
มัน
โอ้
เสียงก่อน
มึงไก่เขาลองดีๆ
การร้องเพลงว่างวอร์มเสียงก่อน
แพ้ แพ้
เออ
เช้านี้ พ่อใจไรอีภาคนี่
เอามาดีพอกันใช่จ้า
พอกันใจยังไง
พูดพูดพูดบักภาค
บอก
พี่บักภาค
มันภาคดีอยู่เด้ฉันมากอยู่
ดีอยู่มันบ่ด่าไผอยู่ดีอยู่
นอนลงไปเหยียบปากแกบาด แต่พวกกวนๆโอ้ยมันเป็นอย่างนอนมันนี่นอน
เฮ้ยแต่ว่าคนเขา
อ้าว
มันเป็นร่างสูฟัง
ไปแต่หักตัวเขาจังหยอกเออ
เอามือนี่ซ้อมจากโมง
ไม่หยอกจากบาทแน่แล้ว
ทดสอบทดสอบตามเอาขึ้นมาละ
แต่ว่าฉันมา
โอ้ยเนาะ
ดากมันบ่เป็นตั้งหัว
เจ้าซ้อมร้องเพลงตั้งแต่10
ลง
เออ
เออเสียงไง
โอ้ ละนอเอาก็ดูดดีแต่ไม่
โอ้ยหาเพลงหรอก ร้องเพลงหรอกให้มันตีลิขสิทธิ์กัน
โอ้
รู้แล้วล่ะ
ติดไปแล้วแต่แล้วอันนี้ติดต่อ
ติดกระสร้างเด้อบนช่องกูเด้อ แต่ไปสิบล็อกบ่บล็อก
นะครับพี่น้อง
แต่ไลฟ์สดก็ถือว่าวันละสามช่อง
บรรยากาศครับ
ฉันไปลบเพลงของเขาตอนนั้นหรอกฉันสิลบบอก
เรียน อ้าวอีอย่างที่สารเลยที่บ้านอยากกูหลอกได้ป่ะ
เออเรากำลังหลอกเลย เกลียดได้ป่ะนี่นั่นว่าตัวออยยากได้ป่ะนี่
เอาเสื่อมอะไร
เออออยยากได้ป่ะนี่
บรรยากาศตอนซ้อมครับพี่น้อง
แสดงว่ามีคนเสื่อมนี่
ก่อนซ้อมก่อนซ้อม
เชื่อมยัง เชื่อมมันบลูทูธอ่ะ
เออ
เขาเสียมไว้ตัว
แม่ได้
อัน
เชื่อม
มาใหม่
เจ้าของเคียงก็เสียมไว้ตัว
ตานตานออกจากบลูทูธได้ตาน
ได้ มาใหม่ไม่ได้ใส่ตัวนี้ไม่ได้
ถ้าไปบอกมัน
นี่แม่ที่ทางไหน
โอ้ยใหญ่ใหญ่ระเบิดใหญ่ระเบิดแล้วเขียดเด้อบักกระเป๋ายังบ่มีอยู่
ฮะ
บักกะเบาให้บ่มีว่าซั่นเขาว่า
พ่อใหญ่แหลมบักกรอบมึงบ่เป็นลิ
ดีหน้าตาคือกัน
เดี๋ยวว่าคือกัน
เอาให้ลงอะไรไม่รู้
เอาพ่อใหญ่แหลมไปญี่ปุ่นน้ำเขาตี
ไปเมนูกับไป
ไม่รู้กับไปเบิร์ด
ไปเมื่อเงา
เออ บอกกูสะอ่อนกูอยากเที่ยวต่างประเทศคือเพิ่นหายแต่ว่าหน้าบ่สม
เอาตั้งกูน่ะแล้วแก้เกม
ไปเที่ยวเขมรกับอินเดียตลอด
นี่ครับ
ตานออกจากบลูทูธเนี่ย เอาพูดให้เขา
บรรยากาศตอนซ้อมครับพี่น้องครับเอาไว้ส่ำนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องที่รับชมเด้อนะครับผม
โอ้ยไม่ได้ฟังไงดอกเด้อ เขาสอบพอดีล่ะ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในกันแล้วกันครับสวัสดีครับ
เป็นจังได๋ก่อนนิสามึง